สวัสดีครับ วันนี้ได้รุ่น บารมีหลวงปู่โต๊ะมานะครับ3เหรียญพี่เขาส่งมาให้จองไว้ กับเขานะครับเนื้อชนวนหน้ากากเงินเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <coughs> ไปที่เหรียญแรก กันก่อนนะครับ ไฟไม่ชัดเลย ฟาร์ม ห่วยแกยากใช่ปะ ไม่รู้คัตเตอร์หายไปไหน ความ สวยงามไหมครับ เนื้อสวยมาก ดูจมูก มาได้โค้ด 42นะครับ ไปเร็วๆเลยกับองค์ต่อไป ฟับ อยู่จมูกอยู่จมูกไม่ต้องลงกล้องเลย คมมาก จมูกร้อย นี่เป็นคราบ น้ำชนวนนะครับ หมายเลข448โอ้โหนึกว่าตอง4ไป มา1เหรียญ ทองแดงผิวไฟ จมูกร้อย สวยงาม โค้ด run number เอาเลขหับ252นะครับ ทอดอชัดเจนนะครับ นะ สังเกตไหมครับเนื้อชนวนสองเหรียญเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน นะครับก็คือ เนื้อชนวนมันจะมีเสน่ห์ที่ว่า คือแต่ละเหรียญมันจะ สีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วความ <coughs> ยังไงอะ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงครับเนื้อชนวน มวลสารรุ่นนี้ครับ จัดเต็ม นะครับก็ สุดยอดครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับ